ป๊าดสะออนบ่พี่น้อง สวนเดียวกันแต่ว่าต้นไม้อันเดียวกันเนี่ย ตอนฝนตกกับฝนยังบ่ตกเนี่ยเหมือนต้นไม้ยิ้มได้เลยพี่น้อง สวนแม่โบต้าต่างจากที่ลูกค้ามาเบิ่งเมื่อวานเลยมื้อนี้ฝนตกถ่ายตอนฝนตกลงไปถ่ายบ่ได้ถ่ายมุมนี่โอ้เหมือนต้นไม้ยิ้มได้เลยทุกคนสุดยอด ฝนก็แบบเดี๋ยวซาเดี๋ยวแห้งนะคะ ชั่วโมงแรกๆก็จะแรงมานิดนึง อันนี้ก็สิเริ่มซาๆลงแม่โบต้าปิดเสียงรบกวนสงสัยสิปิดเสียงรบกวนลืมตอนถ่ายบ่มีเสียงฝนซ้ำฝนก็ชิวๆฟ้าฝนมาชาวไร่ชาวนาก็ดีใจค่ะต้นไม้ยิ้มเปื่อยเปื่อยพี่น้องเอ้ยขอบคุณเด้อเทวดา เทวดาขอลูกหลานขอฟ้าขอฝนก็ได้ฝนขอโชคขอลาภให้ลูกหลานแหน่เด้อบัดนี้น้ำเทวดาย้อยลงมาคือน้ำทิพย์ย้อยลงมาต้นไม้ต้นใดหน่วยดกหน่วยงามให้ได้อุดมสมบูรณ์เด้อเทวดาเอ้ยความหวังของชาวนาอยู่กับไร่กับนาเทวดาคุ้มครอง ฝนตกชุ่มฉ่ำมากเลยทุกคน ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเด้ออันเอาอีกมุมหนึ่งของสวนแม่โบต้ามาให้เบิ่งสวนพุทราสามรสแสงทอง อยู่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามเราเบิ่งตอนเพิ่นถืกฝนยืนยิ้มเปื่อยเปื่อยถ่ายตอนนี้ฝนกำลังปล่อยๆเลยพี่น้องก็บ่แห้งช่วงแรกๆชั่วโมงแรกบ่แห้งฝนดีฝนงามตกดีดีพี่น้องตกดีตกงามบ่มีลมบ่มีฟ้ามีแต่ฝนย่อยลงมาก็บ่แห้งบ่ค่อยจนเกินไปเพราะว่าบ่าวธงก็ไถนาอยู่เมื่อวานไถนาบ่แล้วเหลืออีกไร่หนึ่งกำลังไถไถแล้วก็พอใกล้สิแล้วฝนก็มาลงให้ชุ่มฉ่ำพอดีเลยขอบคุณเทวดานะคะขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่แวะมาเยี่ยมบ้านแม่โบต้านะคะขอบคุณกำลังใจให้ทุกคนนะคะแม่โบต้าอาจจะเป็นแบบว่ากำลังใจที่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยที่แวะมาต้นไม้ยิ้มได้ขอบคุณนะคะเทวดาทั้งหลายส่งรอยยิ้มให้ต้นไม้ถึงฟ้าจะครึ้มแต่ต้นไม้ก็ยิ้มนะคะสดใสอีหลีพี่น้องปีนี้น้ำเจอน้ำเทวดาน้ำมนต์เทวดาแล้วลูกหลานโชคหมานเด้อขุนคนไถนายั่วยั่วอยู่พุ่นเป็นแดงๆเห็นบ่พี่น้องฝนก็บ่ทันได้แห้งปานใดดอกบ่าวธงไถไถเอาเองรถไถเจ้าของก็ไถเอาเองไถเมื่อวานไถฝั่งหนึ่งแล้วข้ามมาไถไอ้ข้าวเจ้ามื้อนี้มาไถไถอันฝั่งข้าวเหนียวปลูกข้าวเหนียวค่ะตรงกลางจะเป็นสวนพุทรากับสวนฝรั่งสวนแม่โบต้า Family นะคะ ช่วงนี้ก็สิเอิ้นชื่อผิดชื่อถูกเพราะว่าเปลี่ยนชื่อใหม่ ขอบคุณเทวดาเด้อ คุณรถไถย้วยๆอยู่คุณ เทวดาที่ส่งน้ำ น้ำ น้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ของเทวดาที่ร่วงหล่นลงมาใส่ทุ่งนาแม่โบต้าแล้วก็ชาวนาทุกคน น้ำเทวดาน้ำมนต์น้ำทิพย์ลงมาแล้วปลูกผักอิหยังก็ให้งามให้ซื่นให้งามให้ได้ผลผลิตเด้อเอ้ยผู้ใดล่ะ <laughs> ตื่นเจ้าของกล้องอยู่ดีกับปันมาหาเจ้าของ ขอบคุณเทวดาขอบคุณนางฟ้าที่อยู่เบื้องบนเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้ลูกชาวนา ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ อีกเอาอีกบรรยากาศหนึ่งของสวนแม่โบต้า มาให้ชมฝนปล่อยๆร้อนมาหลายวันขอบคุณนะคะทุกคน เลิฟๆค่ะ